สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้ดู 5 อันดับของ Sanrio ในปี 2022 ที่เบสรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไปแล้วใช่ปะ คลิปนี้ค่ะ เราจะมาดูของ Sanrio ในปี 2022 ที่เบสรู้สึกว่า ไม่น่าซื้อมาเลย ซื้อมาทำไม ซื้อให้เปลืองเงิน แล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้เขาเลยนะคะ เริ่มจากอันดับแรกเลยค่ะทุกคน อันดับแรกคือ ตัวนี้ค่ะ มันคือตัวกระดาษโน้ตพวงกุญแจ My Melody นะคะ ถ้าเบสจำไม่ผิดได้ใช้ครั้งเดียวในคลิปที่เบสทำสรุปสอบ Sanrio Letter ใน EP แรกนะคะ ที่เบสเพิ่งจะมาทำในช่วงปลายปีเนี่ย ปลายปี 2022 อ่ะ มันเบสจำได้ว่าราคามันก็ค่อนข้างแพงอะค่ะ แล้วมันก็ดูแบบใช้ประโยชน์อะไรเขาไม่ค่อยได้เลย จะเอาไปห้อยกระเป๋าเหรอ ก็ไม่ แล้วทุกวันนี้ก็คือเก็บเขาไว้เฉยๆเลยอะค่ะ เลยรู้สึกว่าเป็นของชิ้นแรกที่ไม่น่าซื้อมาเลยนะคะ อันนี้อันดับที่ 5 เนาะ ต่อไปเป็นอันดับที่ 4 ค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นตัวกิฟคุโรมิค่ะ อาจจะมีแอบเห็นมาบ้างในคลิปละครสั้นนะคะ ที่เบสอาจจะทำผมโดยการเอาเจ้าตัวเนี้ยติดเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วอะ มันก็ไม่ได้ใช้งานเลยอะทุกคน แล้วก็จำได้ว่าเหมือนกับ มันจะแพงด้วยนะกิฟตัวนี้นะคะ ถ้าเลือกได้ก็คงจะไม่กลับไปซื้อเขา ไม่น่าหยิบเขาใส่ตะกร้าเลย น่าจะเอาไปซื้ออย่างอื่นที่มันดูมีประโยชน์กับเรามากกว่ากิฟตัวเดียวอะค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนก้าวเข้าสู่อันดับที่ 3 แล้วนะคะ รวดเร็วมากๆเลย อันดับ 3 เนี่ยเบสขอยกให้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวปากกา My Melody ตัวนี้นะคะ คือสืบเนื่องจากที่เบสเนี่ยเรียนจบเรียบร้อยแล้วอะแล้วปากกามันคือไม่ได้ใช้แล้วอะไม่ได้ใช้แล้ว ทุกวันนี้ก็ใช้แต่ iPad นะคะ แล้วพอซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็รีวิวเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนไส้แล้วเราก็เก็บเขาเอาไว้ในกล่องแบบกล่องใส่ปากกาแบบเนี้ยเสียบเขาเอาไว้แบบเนี้ยแล้วคือถามว่าอ้าวแล้วฉันจะซื้อมาทำไมวะซื้อมาแค่รีวิวแต่สุดท้ายแล้วฉันก็ไม่ได้ใช้งานเขาอะ อาจจะซื้อมาแค่รู้สึกว่าเออฉันซื้อมานะแค่นั้นเลยในความรู้สึกของเบนนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะทุกคน เบสยกให้ตัวนี้เลยค่ะเป็นตัว หน้ากากอนามัยลายคุโรมิค่ะมันคือแมสค่ะทุกคน ที่ใส่เวลาออกไปข้างนอกกันโควิดอะไรแบบนี้ มันก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะคะแต่ความจริงพักนี้โควิดก็ดู ไม่เป็นที่น่าตื่นเต้นของคนทั่วไปแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนส่วนใหญ่ก็ติดกันมาหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีวัคซีนนะคะเว้นแต่ว่าคนที่เขามีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเขาถึงจะ เดือดร้อนแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่อย่างเบสก็เคยติดโควิดมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเป็นหวัดดูหนักกว่านะคะสำหรับเบสเนาะ เบสซื้อเขามาแล้วเบสไม่เคยใช้งานเขาเลยอะค่ะทุกคนซื้อมาทำไมก็ไม่รู้อะ ตอนนั้นอาจจะชอบคุโรมิแล้วก็อยากสะสมคุโรมิก็เลยกดมาจาก Shopee นะคะแต่มาพอถึงเวลาจริงๆก็คือไม่ได้ใช้งานเขาเลยค่ะแต่แบบไม่แน่อาจจะเอาไปถ่ายละครสั้นหรืออะไรก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะเหตุผลที่เบนไม่อยากใช้งานเขาก็เพราะว่ามันเป็นแมสผ้าค่ะทุกคนแล้วถ้าหากว่ามันมีการเลอะนู่นเลอะนี่เนี่ยมันก็ต้องนำไปซักทำความสะอาดมันดูยุ่งยากไม่เหมือนแบบ ที่เป็นหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งแบบนั้นน่ะจะดีกว่านะคะก็เป็นอันดับที่2เนาะ ก้าวเข้าสู่อันดับที่1ค่ะทุกคนอันดับที่1เบสเลือกสิ่งนี้มาเลยค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะเบสก็ได้ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะมันคือแท่นแปะ Post-it ลาย My Melody ตัวนี้ค่ะเป็นอะคริลิกเป็นแท่งๆแบบนี้เลย ในใจเบสก็รู้สึกว่า ซื้อมาทำไมวะซื้อมาแค่เพื่อรีวิวถามได้ใช้งานมันไหมไม่เลยค่ะทุกวันนี้ก็คือเป็นแท่งตั้งเดย์อยู่ตรงโต๊ะของเบส เป็นแค่ส่วนประกอบของโต๊ะด้วยซ้ำไม่ใช่แบบจุดหลักเลยแล้วก็ราคาเขาเนี่ยแพงด้วยนะตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะเกือบ400บาท1แท่งเนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวที่เบสไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อใช้กันนะคะเว้นแต่ว่าอยากจะสะสมจริงๆก็โอเคแต่ว่าถ้างบจำกัดเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะและนี่ค่ะทุกคนเป็น5อันดับของ Sanrio ในปี 2022 ที่เบสซื้อมาแล้วเบสรู้สึกว่า ไม่ชอบที่สุดเลยนะคะแล้วทุกๆคนล่ะคะได้ซื้อของ Sanrio มาถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเบสได้เลยนะคะแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะสำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย